สวัสดีครับวันนี้เราจะมาคุยกันนะครับว่าการให้คำปรึกษาแบบ Psychotherapy ครับช่วยเยียวยาจิตใจเราได้ยังไงครับข้อแรกนะครับคือเป็นพื้นที่ครับที่เราจะได้ระบายความอึดอัดใจความทุกข์หรือว่าพูดคุยถึงปัญหาต่างๆครับของเราได้อย่างเต็มที่นะโดยที่ตอนนั้นนะในขณะนั้นเราอยากยังไม่พร้อมที่จะคุยกับเพื่อนหรือว่าคุยกับคนรอบข้างนะหรือว่าครอบครัวนะครับหรือว่าณขณะนั้นเนี่ย อาจจะเป็นไปได้ครับว่าเราอาจจะคิดว่าหรือว่าเราอาจจะรู้สึกว่าคนเหล่านั้นอ่ะอาจจะมีผลต่อปัญหาของเราหรือว่าเป็นผู้สร้างปัญหาในชีวิตของเรานะครับดังนั้นก็การมาคุยในพื้นพื้นที่เออพื้นที่ <laughs> การมาคุยในพื้นที่ที่ปลอดภัยและเป็นความลับครับก็จะก็จะดีต่อหัวใจเรานะครับข้อสองคือว่าเราจะมาหาเหตุปัจจัยด้วยกันครับว่าปัญหาเหล่านั้นหรือว่าสถานการณ์ที่มันยุ่งยากเกิดกับเราเนี่ยมันเกิดได้ยังไงมีที่มาที่ไปยังไงครับก็เพื่อที่เราจะไม่ด่วนตัดสินว่าใครผิดใครถูกหรือว่าเราจะไม่โทษตัวเองเกินไปว่าเราเองเป็นฝ่ายผิดเท่านั้นใช่ไหมก็มาช่วยกันกระดูหาหาข้อมูลเพิ่มเติมใช่ไหมช่วยกันสำรวจซิว่าเกิดอะไรขึ้นตรงไหนเมื่อไหร่อะไรยังไงนะก็เพื่อที่เราเองจะแบบมีพื้นที่อะครับที่จะให้โอกาสทั้งตัวเองโอกาสทั้งคนรอบข้างหรือว่าครอบครัวครับหรือว่าคู่รักของเรานะแล้วเราจะได้รู้ว่าเราจะสามารถที่จะใช้แบบพื้นที่นี้หรือโอกาสนี้ในการที่จะแก้ไขปรับปรุงครับหรือว่าพัฒนา เอ่อชีวิตไปด้วยกันยังไงนะครับ ข้อข้อที่สามข้อข้อนี้สำคัญคือว่าเรามาจะมาช่วยกันครับว่า สถานการณ์ที่เกิดขึ้นล่ะครับหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะหรือว่าปัญหาทั่วไปที่เกิดขึ้นเราตีความยังไงเพราะว่าหลายครั้งปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆครับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่สร้างความยุ่งยากใจหรือทุกข์ใจให้กับเราแต่ว่าการตีความของเราครับการให้ความหมายกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ครับเอ่อทำให้เราทุกข์ทุกข์ใจมากกว่านั้นครับนั้นก็มีอยู่สามข้อนะคือเป็นที่ระบาย ความในใจนะครับที่ปลอดภัยและรักษาความลับด้วยข้อสองเป็นเป็นพื้นที่ที่เราจะมาหาเหตุปัจจัยต่างๆด้วยกันครับแล้วก็ข้อสามคือว่าเราจะมาช่วยกันดูซิว่าการตีความนะครับหรือว่าการให้ความหมายที่มาจากเรามาจากความคิดของเราต่อสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ยส่งผลยังไงเนาะกับปัญหาช่วยให้ปัญหานี้หายไปหรือว่าช่วยทำให้ปัญหามันหนักมากขึ้นนะครับก็ฝากไว้อย่างนี้นะครับใครมีคำถามนะครับหรือว่ามีข้อคิดเห็นยังไงก็สามารถจะคอมเมนต์ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ